สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูสงอยู่กับอโกนิมานะคะอโกนิมามีหลายสายพันธุ์ด้วยกันค่ะเพื่อนๆแต่วันนี้จะพามาชมอโกนิมา ทองนพคุณนะคะ ทองนพคุณต้นนี้นะคะ ก็ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการเลี้ยงอโกนิมาเนี่ย ครูสงก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ แต่ก็รักค่ะรักที่จะปลูกรักที่จะดูแล รักที่จะขยายพันธุ์นะคะ ทองนพคุณต้นนี้เขาก็มีรายละเอียดที่สวยงามมากสมกับชื่อของเขาเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะใบของเขาจะเป็น ก้านกระดกสีเขียวแล้วก็มีเม็ดสีเป็นสีทอง แล้วก็ใบสีเขียว ซึ่งเขาสมชื่อค่ะมองรวมๆแล้วเขาก็จะออกใบเป็นสีทองๆนะคะเขาก็เลยได้ชื่อว่าทองนพคุณค่ะเพื่อนๆใบของเขาสวยงามมากค่ะ ส่วนต้นนี้อโกนิมาเหมือนกันอโกนิมาเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็เศรษฐีพันล้านค่ะเป็นไม้มงคลเหมาะสำหรับการเลี้ยงไว้ประดับบ้านหรือ ให้เป็นของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่ อะไรพวกนี้นะคะซึ่งเป็นไม้มงคลแล้วก็สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็ขึ้นดอกมา แต่ที่เพื่อนๆเห็นใบแหว่งใบขาดแบบนี้นะคะ ก็คือใบเขาไหม้ค่ะในระหว่างที่ อากาศร้อนนะคะแล้วก็โดนแดด ใบของเขาก็จะไหม้เกรียม ไหม้เกรียมแบบนี้ค่ะแบบต้นของทองนพคุณต้นนี้ครูสงก็เลยตัดออกนะคะให้เขาขึ้นใหม่ ไม่ต้องเสียดายค่ะ อันนี้เศรษฐีพันล้านนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะเพื่อนๆต้นไม้ถูกฝนค่ะใบเขียวใบงามค่ะเพื่อนๆไม่ต้องใส่ปุ๋ยดูแลบำรุงยากเลยค่ะแค่ฝนมาต้นไม้ก็งามเชียวค่ะเพื่อนๆอโกนิมาต้นนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ ฝนไม่ตกค่ะมีใบนะคะใบเกรียมใบไหม้นะคะเต็มไปหมดเลยอันนี้ครูสงก็ตัดออก หลายใบเลยค่ะเพราะว่าเขาแห้งเขาไหม้เขาเกรียมค่ะ ก็เลย เป็นต้นแบบใบไม่ค่อยสมบูรณ์ <laughs> ตอนนี้นะคะสองต้นเลยอันนี้ด้วยก็ตัดไปแล้วนะคะเรียบร้อยตอนนี้ถูกฝนก็ คงจะ ได้ใบใหม่ขึ้นมาสวยงามเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอโกนิมาเหมือนกันค่ะมีหลายต้นเลยนะคะ วันนี้พาชมต้นไม้หลังฝนตกค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังกำลังตกอยู่เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิโลเขียวค่ะฟิโลเขียวก็กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆได้พุ่มใหญ่แล้วค่ะตอนนี้ กำลังแตกใบถูกฝนงามมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้พา เพื่อนๆชมไม้ประดับนะคะ พวกฟิโลค่ะ ฟิโลแล้วก็อโกนิมานะคะอโกนิมาโอ้ยฝั่งน้องก็จะเป็นว่านค่ะเพื่อนๆ ว่านนางกวักนะคะ โอ้ใบสวยมากค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนสีเขียวซะส่วนมากนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิโลทองค่ะกำลังงามเลยค่ะขึ้น โอ้กำลังแตกยอดแตกใบ ใบเขียวอ่อนนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็เศรษฐีใหม่ค่ะ เศรษฐีใหม่ก็กำลังแตกเลย อันนี้ครูสงขยายพันธุ์นะคะ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เสียบเพิ่มให้เต็มกระถางกำลังงามค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดู อะไรนะ จะพาไปดูอโกนิมาฝั่งนู้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหม บอนสีค่ะ วางกระถางบอนสีเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะอโกนิมาฝั่งนี้อโกนิมาต้นนี้นะคะ บางที่ก็เรียกว่าแก้วกาญจนา หรือบางที่ก็เรียกต้นมหาเศรษฐี หรือบางที่ก็เรียกว่าต้นเศรษฐีเงินล้านค่ะ แต่ไม่ว่าจะชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ใบเขาสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ใบลวดลายของใบนะคะ สวยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นใบใหม่ใบเก่าใบพี่ใบน้อง หรือใบยอดอ่อนนะคะ แล้วไปดูข้างล่างเขาค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห แตกกอเต็มกระถางค่ะเพื่อนๆ โอ้ โหนี่เลยให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่เลย โอ้โห เต็มกระถางเลยค่ะ นี่ โอ้โห นะคะอโกนิมาค่ะ สวยมากๆเลย ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะโอ้ยมีแต่เศรษฐีทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็ใบสวยเหมือนกันนะคะ นี่ใบของเขา เศรษฐีเงินล้านค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นอโกนิมาเศรษฐีใหม่ค่ะ อันนี้ครูสงขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์โดย ตัดก้านนะคะ ตัดก้านที่แก่ปักชำ ให้เต็มกระถางเลย ส่วนตรงนี้ก็จะกำลังขึ้นหน่อใหม่นะคะ นี่ค่ะ กำลังขึ้น เศรษฐีใหม่ค่ะ ต้นนี้สวยงามค่ะสะเก็ดเงินสะเก็ดทอง ต้นนี้จะเป็นสะเก็ดทองนะคะ แต่ว่ายังไม่ออกสีทองมาก เพราะว่าอยู่ในร่มเพิ่งย้ายออกมาข้างนอกค่ะ แล้วก็ Super Red นะคะ ข้างๆกัน สวยมากค่ะเพื่อนๆ ไม้ประดับพวกนี้ สวย แต่เราก็ต้องดูแลเขาค่ะ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง ปลูกแล้วไม่ดูแลไม่สวยแบบนี้นะคะ ต้องดูแลต้นนี้นะคะ ชื่อว่าว่านมหาโชคมหาลาภค่ะ แต่ถ้าเป็นดอกสีขาวจะเรียกว่ามหาโชค แต่ต้นนี้ออกดอกมาแล้วค่ะ เป็นสีส้มนะคะ อันนี้เรียกว่ามหาลาภค่ะ เป็นบ้านมงคลนะคะ เป็นพืชมงคลแล้วก็ฟอกอากาศได้เป็นอย่างดี ใบสวยงามค่ะ ดูรูปทรงใบของเขาค่ะเพื่อนๆ สวยมาก เป็นวงรีนะคะ เป็นใบวงรี ป่องตรงกลางแล้วก็เรียวๆยาวๆนะคะ สวยค่ะ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ก็ ว่านางคุ้มนะคะใบใหญ่มากค่ะเพื่อนๆลวดลายสวยมากนะคะโอ้โหตอนนี้ มี3ใบนะคะ สวยมากค่ะแต่ใบนี้ใบใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่มากมือบางมือครูสงมิดเลยนะคะนี่ บางมิดเลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นว่านนางคุ้มซึ่ง โบราณก็บอกว่า ปลูกไว้เป็นที่คุ้มภัยนะคะเพราะเขามีชื่อว่านางคุ้มแล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายจากคลิปเก่าๆครูสงก็เคยได้เล่าเกี่ยวกับว่านต้นนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมาชมอโกนิมาหลายสายพันธุ์ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็พาชมสายพันธุ์อื่นด้วยนะคะ ก็เพลิดเพลินค่ะเพื่อนๆแล้วก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของครูสงนะคะแล้วก็รับชมจนจบเลยขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจค่ะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ